Witchery เก้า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  สวัสดีค่ะ คุณหลาย ๆ คนที่ได้พบคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเบื้องบนกำลังส่งสัญญาณเตือนของการกลับมาพบกันของคู่ทวินเฟลมที่คุณทั้งคู่เป็นเหมือนชิ้นส่วนที่หายไป จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งที่แยกจากกันตอนมาจุติบนโลกกำลังได้วนกลับมาเพื่อการรวมตัวอันศักดิ์สิทธิ์ คุณบางคู่กำลังอยู่ในขั้นตอนของ separation stage หรือการแยกจากเพื่อการเยียวยา หรือการตื่นรู้เพื่อให้คุณทั้งคู่ทำงานกับความกลัว อดีตหรือกรรมที่ทั้งคู่จะต้องก้าวข้ามก่อนการกลับมา Reunion กันอีกครั้ง คุณจำเป็นต้องก้าวข้ามอารมณ์ความคิดความรู้สึกลบๆ ที่ถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เพื่อการเข้าใจอย่างแท้จริง คุณไม่สามารถก้าวข้ามเรื่องนี้ได้ด้วยการคิดเอา แต่คุณจะต้องสามารถเป็นสิ่งนั้นได้อย่างแท้จริง ซึ่งต้องอาศัยการปฏิบัติเพื่อการตื่นรู้นี้ จงโอบอุ้มช่วงเวลานี้ด้วยความเข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการหนึ่งที่จำเป็น ยอมรับมันแล้วคุณจะทุกข์น้อยลง หรืออาจจะไม่ทุกข์เลยกับการแยกจากนี้ เมื่อคุณเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้ คุณทั้งคู่จึงจะสามารถรวมตัวกันได้อีกครั้ง เพื่อภารกิจในการยกระดับจิตของผู้คนในวงกว้างต่อไปค่ะ